ซีซีเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองมีฝาแฝด นางเอกก็เพิ่งรู้และขอโทษแทนแม่ที่จับตัวเธอมาอยู่ที่นี่ ซีซีเองก็ยินยอมเพราะอยากมีอิสระไปไหนก็ได้ ไม่ต้องรายงานใคร เธอรู้ตัวดีว่าเหลือเวลาอีกไม่มาก อยากใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุข จึงไม่ต้องการกลับไปกับพวกเขา อีกไม่กี่วันแพทย์จะมาตรวจร่างกาย หากพ่อรู้ความจริง ซีซีก็คงซ่อนตัวได้อีกไม่นาน แต่เธอก็ไม่คิดจะกลับไปเยี่ยมพ่อนางเอกนอนหลับอยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่ามีคนจ้องมอง ที่แท้ซีซีมองเธออย่างพินิจพิเคราะห์ ที่เธอสองคนเหมือนกันมาก แม้แต่พ่อก็แยกไม่ออก ในเมื่อเป็นฝาแฝดกัน ดังนั้นอวัยวะภายในก็คงเหมือนกันทุกอย่าง ในที่สุดซีซีก็ยอมตามพระเอกกลับไป เทียนเฉิงติดสัญญาณเพื่อติดตามรถของสี่ยงอี้ เห็นว่าเขากำลังกลับมาที่บ้าน แต่พระเอกยังต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะมาถึง เมื่อสี่หยงอี้มาถึง เถียนซุยไปรับหน้า บอกว่าซีซียังไม่ตื่น สี่หยงอี้จะไปปลุกลูกสาว แต่เถียนซุยอาสาขึ้นไปปลุกเอง พอตามขึ้นมาก็รู้สึกแปลกๆ ที่พระเอกไม่ได้อยู่ด้วย จึงคิดว่าพวกเถียนซุยช่วยกันปิดบัง ให้ลูกสาวหลบหนีการตรวจร่างกาย พอเปิดเข้าไปในห้องน้ำก็ได้ยินเสียงซีซี ที่แท้เป่ยฝานปลอมตัว และให้ซีซีโทรเข้ามาในโทรศัพท์ต่อลำโพง เมื่อสี่หยงอี้ออกไปแล้ว เทียนเฉิงเอากางเกงตัวเองที่อยู่บนหัวของเป่ยฝานทำเป็นผมปลอม เทียนเฉิงขอบคุณที่เป่ยฝานหัวไว ซีซีมาถึงก็โผล่เข้ากอดพ่อด้วยความคิดถึง ขณะที่พระเอกพานางเอกไปพักที่โรงแรมเพื่อไม่ให้ใครเห็น ก็หยิบของที่เถียนซุยเตรียมไว้ให้ นางเอกชมว่าปกติเห็นเธอปากร้าย แต่จริงๆเป็นคนใจดี ค้นดูในถุงเห็นมีถุงยางก็รีบเก็บลงไป พระเอกเห็นก็ขำ และแอบกระซิบว่าเทียนซุยใจดีจริงๆด้วย นางเอกกำลังจะเข้านอน พระเอกจะไปนอนโซฟา แต่ก็หันกลับมาห่มผ้าให้ และจูบเธออย่างดูดดื่ม ขณะกำลังจะเผด็จศึก นางเอกดับฝันด้วยการบอกว่าเมนมา พระเอกรู้สึกคว้างกลางอากาศ จึงหยุดมือและจะไปชงชาน้ำตาลแดงมาให้ หลังตรวจร่างกายซีซี ทีมแพทย์รายงานผล แม้เนื้องอกในสมองจะไม่แย่ลง แต่ตัวชี้วัดอื่นๆในร่างกายไม่ดีนัก ซียงอี้ผิดหวัง เพราะที่ผ่านมาเห็นเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ก็คิดว่าจะดีขึ้น จึงเพิ่มการตรวจเป็นสัปดาห์ละครั้ง ซีซีอยากรู้ว่าหลังเกิดอุบัติเหตุ พระเอกปฏิบัติกับเธอเปลี่ยนไปบ้างไหม ลูกน้องเล่าว่าเขาค่อนข้างจะอ่อนโยนและ popular จนชาวเน็ตบอกว่าเป็นต้นแบบของวงการบอดี้การ์ด จากนั้นก็นำเอาคลิปที่เป็นกระแสกับนางเอกให้ดู ทำให้ซีซีรู้สึกไม่พอใจ พระเอกมาปลุกนางเอกที่เตียงตอนเช้า เขากำลังจะไปบ้านตระกูลสี ให้เธออยู่ที่นี่ดีๆ จู่ๆซีซีส่งข้อความมาบอก ให้พานางเอกไปพบเธอที่บริษัท ซีซียื่นข้อเสนอให้พ่อตามใจเรื่องหนึ่ง โดยให้พระเอกไปพักร้อน เพราะมีแผนจะแยกเขาออกจากนางเอก ซียงอี้ตกลง แต่ยังยืนยันว่าเธอจะต้องตรวจร่างกายทุกสัปดาห์ นางเอกมารอซีซีที่บริษัท เทียนซุยแย่ว่าเมื่อคืนกับพระเอกเป็นยังไง เธอแอบซื้อถุงยางโดยไม่ให้เป่ยฝานรู้ เพราะแค่นางเอกไปนอนห้องเดียวกับพระเอก เขายังคัดค้านแทบตาย นางเอกอึกอักไม่กล้าตอบ เป็นเวลาเดียวกับที่พระเอกและซีซีเข้ามาพอดี เทียนซุยเรียกให้เธอมาต่อบทกับนางเอกจะได้เข้าใจตอนออกแสดง ซีซีมีแผนอยู่แล้วว่าเธอจะยอมไปตรวจร่างกาย แล้วให้นางเอกไปทำหน้าที่ออกงานสังคมแทน เทียนซุยคิดว่าวิธีนี้อันตรายเกินไป หากมีคนจำได้คงไม่ดีแน่ ซีซีบอกไม่มีอะไรอันตรายไปกว่านำนางเอกมาเดบิวต์แทนเธอ ต่อไปจะอธิบายกับสาธารณชนและพ่อยังไง นางเอกแก้ต่างแทน เทียนซุยเพิ่งจะรู้ความจริง ว่าเธอไม่ใช่ซีซีไม่นานนี้เอง พระเอกก็ไม่เห็นด้วย เพราะจะทำให้เรื่องราวซับซ้อนขึ้นไปอีก ซีซีถามตอนนี้ พ่อต้องการให้ตรวจสุขภาพทุกสัปดาห์แล้ว หากเธอหนีไปเลย นางเอกจะทำยังไง เวลาของเธอเหลือน้อยเต็มที เธอแค่ไม่อยากจะถูกขังอยู่แต่ในบ้านกับโรงพยาบาลเท่านั้น และตอนที่อยู่บนเกาะ เธอมีข้อแม้อย่างหนึ่ง แลกกับการกลับมาตรวจร่างกาย ซึ่งก็คือเรื่องนี้ ทำให้นางเอกต้องรับปาก ซีซีขอให้พระเอกมาคุ้มกันเธอ ระหว่างที่นางเอกไปทำงาน นางเอกแต่งตัวเป็นซีซีออกไปกับลูกน้องพระเอก ไปฝันเข็นถังขยะเข้าไปรับซีซีออกมาส่ง ซีซีออกไปเดินเล่นกับพระเอกทำตัวเหมือนแฟน แต่พระเอกไม่รับมุก ทำเอาเธอถึงกับเซ็ง ระหว่างนั้นเห็นคนกำลังดูไลฟ์สดของนางเอกที่กำลังแสดงเป็นซีซี นางเอกตอบโต้กับผู้ชมที่คอมเมนต์ว่าอยากเห็นบอดี้การ์ดคู่จิ้น เธอตอบว่าวันนี้เขาติดงานอื่น และที่สำคัญเขามีแฟนแล้ว แต่ไม่ได้ชื่อซีซี พระเอกที่หยุดดูก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ซีซีเห็นว่าพระเอกมีความรักกับนางเอก ซึ่งผิดกฎการเป็นบอดี้การ์ด พระเอกยืนยันชัดเจนว่าปฏิบัติกับนางเอกในฐานะแฟน ซีซีเห็นว่าเขาก็แค่มองนางเอกเป็นตัวแทนของเธอเท่านั้น พระเอกเที่ยวเล่นกับซีซีจนเที่ยงคืน แต่เธอก็ไม่ยอมกลับ ลูกน้องเข้ามาบอกว่าสีหยงอี้ตามซีซีกลับบ้าน ถ้าไม่กลับจะมารับด้วยตนเอง ทำให้เธอยอมไปแต่โดยดี พระเอกกลับมาถึง เห็นนางเอกนอนหลับอยู่บนโซฟาก็เอาเสื้อคลุมให้ เธอรู้สึกตัวตื่น เขาขอโทษที่กลับดึก เธอบอกให้รีบไปพักผ่อน เขาดึงเธอมากอดแล้วบอกว่าไม่อยากจะเล่นเกมแบบนี้กับซีซีอีก ทั้งวันไม่ได้เจอนางเอกรู้สึกคิดถึงมาก ถึงจะมีคนที่หน้าตาเหมือนเธอมายืนอยู่ตรงหน้า ก็คิดตลอดเวลาว่าเธออยู่ที่ไหน ทำอะไรปลอดภัยหรือไม่ เธอขอให้เขาอดทนจนกว่าจะสืบได้ว่าคนที่ทำร้ายพ่อและแม่ของพวกเธอคือใคร นางเอกสงสัยว่าซีซีเหมือนเธอทุกอย่าง หากทั้งสองแกล้งปลอมตัว พระเอกจะจำได้ไหม พระเอกไม่มีทางจำผิดและอุ้มเธอมาจูบ อีกสองวันจะเป็นวันเกิดนางเอก จึงนัดดูหนังกับเธอที่เดิม สียงอี้โมโหที่ซีซีต้องแสดงเปียโนและร้องเพลงในงานวันเกิดตนเอง ที่แท้ซีซีเป็นคนต้นคิด อ้างว่าอยากทำสิ่งนี้ เพราะนี่อาจเป็นวันเกิดครั้งสุดท้ายก็ได้ จากนั้นก็มีแผนจะปลอมเป็นนางเอกเพื่ออยู่กับพระเอก เถียนซุยรับรู้แผนงานจึงต้องรบกวนนางเอกอีกครั้ง แล้ววันนั้นก็เป็นวันเกิดของนางเอกเหมือนกัน แต่นางเอกไม่อยากให้ยุ่งยากจึงรับปาก เป่ยฝานก็มีแผนจะฉลองวันเกิดให้นางเอก แต่เธอปฏิเสธเพราะมีนัดกับพระเอกก่อนแล้ว เป่ยฝานแซวว่าเห็นผู้ชายดีกว่าพี่ นางเอกแสดงเปียโนและร้องเพลง โดยมีพระเอกเฝ้ามองด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ระหว่างนั้นเถียนซุยคุยเรื่องธุรกิจกับชายคนหนึ่ง เขาพูดจาลวนลาม เธอรู้สึกถึงความชีกอ แต่ไม่กล้าฉีกหน้า เป่ยฝานเห็นก็ไม่รอช้า เข้าไปล็อกคอแล้วชกไปหนึ่งที ชายผู้นั้นเห็นคนเข้ามาดู ก็โบยว่าเป็นเพราะเถียนซุยยั่วยวนขอเปิดห้องด้วย แถมยังว่าเธอถูกแบนในวงการ ตอนนี้มาเป็นผู้จัดการของซีซี ก็ใช้วิธีเอาตัวเข้าแลก เถียนซุยโต้กลับที่บอกว่าเธอเป็นคนเริ่มก่อน อย่างนั้นจุดประสงค์ที่เธอต้องการคืออะไร ในเมื่อสภาพที่เห็นเขาดูไร้สมรรถภาพและไร้น้ำยา จนทำอะไรไม่ไหวแล้ว ไปฝันเห็นเธอตอบกลับอย่างเจ็บแสบ ก็ชมว่าไม่มีใครทำอะไรเธอได้จริงๆ นางเอกเสร็จงานกลับมาหาซีซี และมอบของขวัญวันเกิดที่เป็นรูปถ่ายตัวเองกับกระจก เมื่อได้ถ่ายคู่กับซีซีสองคน ซีซีแซงทำไปซาบซึ้ง แล้วใช้เข็มชุบยาสลบแทงข้างหลัง จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นนางเอก ครั้งแรกที่พระเอกเห็นหน้าก็จำได้ว่าไม่ใช่นางเอก ฝ่ายนางเอกที่สลบไปฟื้นขึ้นมาก็ต้องไลฟ์สดต่อ ขณะที่ซีซีขอให้วันนี้เป็นวันของเธอและพระเอกสองคน จึงปิดมือถือของเขาเก็บไว้ในกระเป๋า นางเอกแอบเป็นห่วง ไม่รู้ว่าพระเอกจะแยกแยะเธอกับซีซีได้ไหม พระเอกไม่ไปโรงหนังแต่ขอนั่งดูดาวในรถ ซีซีตามใจเขาทุกอย่าง ขอเพียงได้อยู่กับเขาสองคน ฝ่ายนางเอกที่ไลฟ์สดมีสียงอี้ เข็นบะหมี่เข้ามาแทนเค้กวันเกิด เขาหวังเพียงให้ลูกสาวมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขแบบนี้นานๆ ซีซีนั่งดูดาวกับพระเอกสักพักก็เป็นฝ่ายรุก พระเอกรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอไม่ใช่นางเอก เลยบอกให้เลิกเล่นสักที หากใครจับได้ว่ามีซีซีสองคน จะทำให้นางเอกเป็นอันตราย ซีซีโมโหคิดว่าที่เขารักนางเอก เพราะเห็นเป็นตัวแทนของเธอ เขาเลยย้อนว่าแล้วที่เธอทำอยู่ตอนนี้ไม่ใช่กำลังแทนที่นางเอกอยู่หรอ แล้ว อี พี ที่ สิบเอ็ด ก็จบลง ติดตามรักลึกลับสอง อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ